อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
เอซีมิลานเตรียมเปิดการเจรจารอบใหม่กับปารีสแซงต์แชร์แมงเพื่อคว้าตัวอับดุล ดิยาโลเซนเตอร์แบ็กทีมชาติเซเนกัล กาเซตตาเดลสปอร์ตสื่ออิตาลีรายงานว่ามิลานจับตามองดิยาโลมานานแล้ว และตอนนี้เตรียมเปิดฉากการเจรจากับปารีสแซงต์แชร์แมงโดยหวังที่จะตกลงข้อเสนอยืมตัวพ่วงเงื่อนไขซื้อขาดให้ได้ รายงานข่าวระบุว่าทีมของสเตฟานโน ปิโอลียังคงต้องการเสริมแนวรับในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเพิ่มอีกรายในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ โดยก่อนหน้านี้มีความพยายามคว้าตัวจาเฟต เทนกันก้าของท็อตแนมฮอสเปอร์แต่ไม่ประสบความสำเร็จจึงหันกลับมาหาเป้าหมายเดิมดิยาโล สำหรับดิยาโลย้ายจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาอยู่กับ PSG เมื่อปี 2019 ด้วยค่าตัวสูงกว่า 32 ล้านยูโรและมีสัญญาถึงปี 2024 ซีซั่นที่ผ่านมากองหลังวัย 26 รายนี้ได้โอกาสลงเล่นเกมลีกเอิงไปเพียง 12 เกมเท่านั้น คีเลียน เอ็มบัปเป้และเนย์มาร์มีความสัมพันธ์ที่ถดถอยลงไปมากและตอนนี้กองหน้าฝรั่งเศสต้องการให้ PSG ขายหัวหอกบราซิเลียนรายนี้ออกจากทีม สื่อฝรั่งเศสจับสังเกตถึงพฤติกรรมทั้งสองรายโดยเฉพาะนัดล่าสุดจากกรณีที่เอ็มบัปเป้พลาดจุดโทษในครึ่งแรกก่อนจะเปลี่ยนเป็นเนย์มาร์ทำหน้าที่สังหารแทน กระนั้นโรแมง โมรีน่านักข่าวฝรั่งเศสระบุเรื่องจุดโทษไม่ใช่ประเด็นหลักที่ทำให้ความสัมพันธ์ของเนย์มาร์กับเอ็มบัปเป้มีปัญหาไม่ลงรอยในตอนนี้ เรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นตั้งแต่ 6 เดือนที่ผ่านมาโดยฝั่งเอ็มบัปเป้มองว่าตอนนี้มีที่ว่างแค่เพียง 2 ที่เท่านั้นสำหรับตนเองเนย์มาร์และเลโอเนล เมสซี่ แม้แข้งทีมชาติฝรั่งเศสจะรู้จักและสนิทสนมกับหัวหอกบราซิลมานาน 5 ปีแต่ตอนนี้นักเตะอยากเรียนรู้จากเมสซี่มากกว่า นอกจากนั้นเลกิฟกับเอ็มเซ ยังจับสังเกตพฤติกรรมของเนย์มาร์ที่ไล่กดชื่นชอบทวิตของสโมสรจากเกมชนะมงปริเย 5-2 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยสื่อเจ้าแรกมองว่ายิ่งทำให้บรรยากาศของนักเตะทั้งสองเลวร้ายลงไปกว่าเดิม สื่อดังฝรั่งเศสเผยต่อไปว่าสาเหตุสำคัญอาจมาจากอีโก้ของทั้งเนย์มาร์และเอ็มบัปเป้โดยฝ่ายแรกเคยมีปัญหากับอดีตเพื่อนร่วมทีมหลายคน ซึ่งกรณีที่ยังจดจำได้ดีคือการแย่งยิงจุดโทษกับเอดิสัน คาวานี่ กลับไปที่รายงานของโมริน่าซึ่งเชื่อว่าตอนนี้เอ็มบัปเป้ต้องการให้ PSG ปล่อยเนย์มาร์ออกจากทีมก่อนตลาดซื้อขายจะปิดตัวแต่ต้องรอดูท่าทีสโมสรเพราะกองหน้าบราซิลทำผลงาน 2 นัดแรกได้อย่างยอดเยี่ยม คริสตอฟ กอลติเย่เตรียมนัดเนย์มาร์และคิเลียน เอ็มบัปเป้ให้มาพูดคุยหาทางออกถึงปัญหาไม่ลงรอยของนักเตะทั้งคู่ สื่อดังแดนน้ำหอมรายงานตรงกันว่าหัวหอกชาวบราซิลกับหัวหอกฝรั่งเศสมีปัญหาบาดหมางกันในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา แม้มีบางสื่อรายงานว่ามาจากการแย่งจุดโทษในเกมนัดล่าสุด แต่ส่วนใหญ่ระบุเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานก่อนหน้านี้แล้ว ปัญหาดังกล่าวทำให้สื่อรายงานว่าเอ็มบัปเป้เดินเรื่องไปยังสโมสร เพื่อให้สโมสรดำเนินการปล่อยเนย์มาร์ออกจากทีมก่อนที่ตลาดซื้อขายรอบนี้จะปิดตัวลง แต่ล่าสุดเลกิปรายงานว่าเกาติเย่ในฐานะกุนซือใหญ่ และหลุยส์คัมโปสที่ปรึกษาด้านฟุตบอลของสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมง กำลังจะนัดเนย์มาร์และเอ็มบัปเป้ให้มาพูดคุยถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในขณะนี้ ทางสโมสรหวังว่าจะสามารถแก้ปัญหาทางออกในเรื่องนี้ได้ โดยสื่อระบุบอร์ดบริหารอยากให้นักเตะทั้งคู่มองข้ามความบาดหมาง พร้อมเดินหน้าทำงานร่วมกันต่อไป ทั้งนี้ต้องรอดูท่าทีของนักเตะทั้งสองว่าจะออกมาเป็นเช่นไร แต่รายงานของเรกิปทำให้สื่ออื่นๆกำลังจับตาสถานการณ์ หลังจากการพูดคุยว่าจะดีขึ้นหรือไม่ ตอนนี้เอ็มบัปเป้กลายมาเป็นผู้ทรงอิทธิพลในกลุ่มนักเตะแปแชร์ หลังจากมีรายงานว่าสโมสรมอบอำนาจหลายๆอย่างให้ในตอนที่หัวหอกฝรั่งเศสตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการจัดการผู้เล่นภายในทีม ดองลงสนามล่าตัว อิกราเซีย กานาโก กองหน้าสำรองของสโมสรลอง ตามรายงานจากเลกิป เลอกานารีกำลังมองหากองหน้าตัวใหม่ หลังจากรองดาวโกโลมูอานี่หมดสัญญา และย้ายร่วมทีมไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต แม้ที่ผ่านมาสโมสรจะดึงเอวานเกสซอง และมอสตาฟาโมฮัมเหม็ดมาร่วมทีม แต่อองตวนกอมบัวเล่ก็ต้องการนักเตะอีกรายไว้ใช้งาน กานาโก้วัย 23 มีสัญญากับลองไปจนถึงกลางปี 2024 แต่รายงานจากเลกิปเผย นักเตะไม่ปิดโอกาสย้ายสังกัดก่อนตลาดซื้อขายจะปิดตัวลง